ครับปลาลุงส่วนตัวใหญ่ไซโบ
กินข้าวก่อนแล้วฝนตกแล้วจะลอยปลากับมา
ปลานิลโตอยู่ในสานี่แหละผมว่า
เอาเบิ่งเลยเริ่ม
โอ้ นะครับพี่น้อง นะครับ
อืม แบบบ่บ่แกะเลยบ่
มันจะกรอบ กรอบแบบกรอบๆก็ได้กินใหม่นี่เรียกปลาทับทิมใหญ่ปลาทับทิมใหญ่ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้พบกับผมเจนนี่ครับต้นจักริดคุณผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ที่สวนอาหารกุ้งอีสานนะครับ อ่าอำเภออำเภอร้อยเอ็ดเหมือนกัน
แม่น
เออจังหวัด
ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมครับนะครับสวนอาหารกุ้งอีสานคุณผู้ชมครับนะครับแถวบ้านจอกอยนะพี่น้องใกล้ๆนะครับจะนี่มีหลากหลายร้านนะครับ ตรงนี้บรรยากาศก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องมีหม่องจอดรถพร้อมครับพี่ชมเอ่อผู้ชมครับแทนเมืองกับตากล้องนะครับ มีหม่องจอดรถสะดวกสบายครับมีหลังคาพร้อมนะพี่น้องนะครับไปเดี๋ยวพาไปอย่างไปข้างในครับสวนอาหารกุ้งอีสานนะครับผมไป เออมันเสียงอีสานนี่มันถึงว่า <laughs> วันที่งานเสียงอีสานนะครับบรรยากาศด้านนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าแพหรือแพเป็นกระต๊อบกระท่อมกระท่อมมันเนี่ย กระท่อมกระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมไป บรรยากาศมีน้ำมีปลาเนี่ยปลาเนี่ยก็เรียนไปอย่างไป ไปไปซีพี่บอกเฮ้ยหรือปลานิล
โอ้โฮ
แม่นบ่นะครับ
ปลาอะไรอะ
อัน ไป
พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง
อ่านะปลานิล แม่นบ่พี่น้องหรือปลาทองเขาเรียกแม่นบ่ครับพี่ ปลาแม่นปลาปลานิลบ่
ปลาทับทิมค่ะ
ปลาทับทิมปลานิลเห็นบ่เนี่ยเพิ่นมานี่ก็จับย่างเลยเนาะพี่เนาะ <laughs> ไปครับปะคุณผู้ชมมา มาอยู่แพไหนเนาะมื้อนี้เบิ่งมีแต่แพสวยๆงามๆคุณเห็นบ่พวกนี้แพดอกเป็นกระท่อมกระท่อมนะครับเป็นกระท่อมกระท่อมพี่น้องครับบรรยากาศ ปลาทับทิมปลานิลนะครับ ตลาด ไปครับเดี๋ยวไปแพ้เขาดีกว่าว่ามื้อนี้เขาดีสั่งเมนูอหย่างไรกะอร่อยแค่ไหนครับไปครับ โอ้สายไฟ อ่าอันนี้มากับคุณแม่ครับคุณแม่เป็นตากล้องเลยมื้อนี้ตากล้องจะเป็นบ่มาเลยมื้อนี้ นะครับ หลากหลายครับพี่น้องคนเสิร์ฟมีแต่คนสวยๆเห็นบ่ บรรยากาศแพนะครับ มันเป็นแพมันเป็นแบบว่ากระท่อมเนี่ยพี่น้องนี่หมองเห็นบ่เป็นกระท่อม บรรยากาศช่วง พักผ่อนวันหยุดธรรมดาพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องครับมันก็จะเป็นแพคล้ายๆทางอุบลที่เขาไปน้ำท่วมหมดแล้วแต่ว่าอันนี้มันก็สิเป็น เป็นบ่อปลานะครับผู้ชมครับเป็นบ่อ เป็นบ่อมีน้ำมีหยังปลาทับทิมนะครับ นี่บรรยากาศ สุดยอดเลย นี่กำลังจัดแจงสั่งอาหารกันอยู่ครับอยู่กระท่อมสิบห้าผู้ชมครับบรรยากาศดีๆอ่ากับครอบครัวพี่น้องครับวันนี้นะครับมา พักผ่อนหย่อนกายพี่น้องครับมาชมบรรยากาศแล้วก็มา จิบเบาแล้วก็ อาหาร นะครับ ปลาทับทิม เห็นมาผุดพี่น้องอยู่ในน้ำ ผุด ชึบโอ้ พี่น้องเบิ่งที่ไหนนี่ผุดผม โอ้ ปลานิลไปเอาเบ็ดมาตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กำลังให้อาหารปลากันนะครับ นี่วันพักผ่อนวันพักผ่อนนะครับ
แช่
นี่เรียกปลาทับทิมใหญ่
กินด้วยนะ
ปลาทับทิมใหญ่ นะครับ
มันกินอันสดใสนะ มันอุ้ย
อุ้ย
ปู
มันตกใจมันไปแล้วนู่น
มันตื่นค่อยบ่ล่ะ
อันตีนเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจับก็ดิจับไปย่างเลยนะครับผู้ชมนะครับปลาทับทิม
มันตื่นมันไปแล้วมันตื่น
มีปลานิลปลาทับทิมอยู่นี่นะครับนี่
โอ้ยคัน
เอา
อุ้ยตัวนี้ก็มา
อ่าน ปลาทับทิมปลาทับทิม
นั่นตัวใหญ่มากอีกแล้ว แล้วบางปากมันมึงไงงามงาม มันบ่เป็นปลานิลมันปลานิล
หืม ไม่งั้นเหรอเนาะปลานิล อ่าน
ปั้นแน่นๆโยนให้มันน่ะมาวิน
เออ มันมาแล้วนะ
โอ้มาหลายตัวเลยทีนี้
อ่า
มึงมันสิญาติกันได้บัดนั่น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 ญาติกันได้บัด
อ่าน
กันหน้ากันนะก่อน
เลยคนสวยมาเสิร์ฟกับข้าวนะครับนี่นี่นี่เมนูแรกข้าวผัดส้มตำนะครับ โอ้มาแล้วจ้ะนี่
ไม่นั่งตรงนี้
โอ้ตำบักหุ่งก็จะแซ่บแต่ว่าพี่น้องครับ
ไอ้ตัวน้ำให้นะ
มาวินเอาอะไร อืม
นั่น
เอาอะไร
เท้าเดี๋ยววะ
สดๆใหม่ๆนะครับจากฟาร์มนะครับ
เราเบิ่งแล้วเว้ยเริ่มเดี๋ยวเบิ่ง
พี่พี่ถั่วอีหลาพี่มาเอาพี่ไหม
ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งมา โอ้มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม อืม ขอบคุณครับ อืม
อืออือ
อืมต้มยำต้มยำครับลงลงกลางครับผมอ่า
อือ อือ
ไปเรื่อยๆ
มาวินระวังตกลูก
อืม
ยังยังบอกได้เลย
บ่ชัดบ่ของมัน ของใหม่ ของนี้ชัด
อันนี้อย่างเนาะบันเทนี่เนาะ ยำปลาลุยสวนคุณผู้ชมมานี่มาเสิร์ฟเรื่อยๆอ๋อครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมนี่
อืม
สุดยอด
มาวินเอาอะไร
ครับ
อืม
โอ้เก่งมากินข้าวพุ่นน่ะไอ้
ขอบคุณครับผม นี่คุณผู้ชมปลาลุยสวนตัวใหญ่ไซโบ
กินข้าวก่อนแล้วฝนตกแล้วจะหน่อยปลาก็มา
อ่านะครับผมลงตรงกลางเลยนะครับ
เยอะเลย
ปลานิลตัวอยู่ในสานี่แหละผมว่า โอ้ตัวยุดน้องอันตารางเขานั่งนี่แหละนี่ตัวใหญ่เลยคนจะคัดสรรมาให้ เนี่ยครับตัวใหญ่ไซโบ สดๆด้วยนี่ผู้ชมครับนี่
ให้คุ้มค่าที่ตามมากินตั้งไกลดิ
เมียนครับอันขี่รถเขาไปหลงในวัดวันนี้ไหม <laughs> ไปอ้อมกลับรถกับมีได้ว่าวันนี้นี่ตัวใหญ่นะครับ ที่ถ่ายมาให้คุณผู้ชมบ้างครับในน้ำบ้างคันนี้แหละ กับเขากับน้ำมันก็สิแซ่บอยู่นั่นล่ะตามพ่อเบิ่งโหลดบ่เสือแซ่บบ่
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่น <laughs> เห็นบ่
คุณถือหอดไอ้ถาดข้าวผัด
นะครับ นะ เออได้ข้าวผัดเนี่ย
เอารับเดียว
ข้าวผัดใส่เนยมาหั่น
ครับข้าวผัดผัดเนยนะครับข้าวผัดเนยครับ
อยากนอนบ่ โอ้คันสิอยากนอนน่ะลำซะก่อน ก่อนจะนอนต้องลำก่อน เพื่อน้ำจิ้มที่ใดเด้อผู้ใดก่อนได้
ผัดเนยบ่ใส่คะน้าข้าวผัดเนยครับ
อืมไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถึง
ครับผม สักครู่เด้อ ผมขอสักจานครับ
อืม
โอ้ อันนี้ผม
ข้าวผัดน่ะ
โอ้ ลืมอันนี้ อันนี้อิหยังคุณผู้ชม
นี่ หมูกรอบ
กากหมู
เออ
กากหมู
กางหมู
กากหมูกรอบทอดบ่
อันเอ็นไก่ทอด
อ๋อ ไอ้ไก่ทอดบ่ ชึบ โอเค เออแล้ว
น้ำจิ้มหลายเจบ่ได้มาน่ะ
ครับ โอ้ เข้าเข้า วันหมอต้มยำ
เอาเด้อเด้อเด้อเจเด้อ
เดี๋ยว
อ๋อ ครับผม
ก็ขวมใช่หรอ
โอเค
เอา
พอวินดู
แซ่บ
นี่อร่อยนะ
ลุย
เป็นยังไงอาหาร
ใส่บ่เนี่ย
คือว่า มันคือมาอยู่
อืม
กรึบๆเลย
คือว่าซื้อหรือบาท
เหมือนเคี้ยวขนมเลย
อืม บ่เสียรีวิวเด้บัดเนี่ย โอ้ย ขนกุ้งบ่แม่นหยังดอก อืม อืม
อืม
หาดาวเด้อ
หนวดกุ้ง
อืม เอาเอา
ตัวใหญ่กว่าหน้าหน้ามาวินเลยเท่าเท่ากันไหมเท่ากันไหมกับหน้ามาวินอ่ะเท่ากันเลยโอ้
อ้วนตัวใหญ่ อืม อา เท่าฝ่ามือเลยนะครับ อ้าว เห็นบ่ คน อืม สุดยอดครับ
กุ้งมันสดดีนะ
น้องมดน้องมดคนสวยนะ
กุ้งสด
เนี่ย
ครับ
เนื้อนุ่มเลย
เอาสะอึกเลยบัด
กุ้งสดกุ้งใหม่
<laughs> เออ นี่ เอา
กุ้งสดสดใหม่ๆพี่น้องมาจากหนองเอามาเผาจ้ะ
อานั่นเอา นะ มาจากหนอง อยู่ในตารางนี่บ่มีกุ้งใหญ่
กุ้งสด
มีแต่กุ้งน้อย กุ้งฝอย
เอาผู้หนึ่งว่าอยู่ในนี่มีแต่กุ้งใหญ่
อ๋อ <laughs> อ๋อ อยู่นี่มีแต่กุ้งใหญ่เนาะ
อืมกุ้งใหญ่อยู่ใต้หม้องเฮานั่งนี่แหละจ้ะนี่เพิ่นจับไปเผา
เออ นี่ แม่นมันจับไปเผา
ที่นี่กุ้งสดสดเลยพี่น้อง
เออ ไอ้ไซจัมโบ้ครับ นี่
กุ้งสดสด
อืม
จากฟาร์มหวานหวาน
ช่วย โอ้
ตัวนี้
พู้น
ตัวนี้มันจับ
อืม
กับสองโลกเลยตัวนี้
สดบ่ เออ สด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  คำใหญ่ๆไซจัมโบ้นะครับ
นี่เรามันก็สั่งมาเฮ็ดจังซี่
โอ้ พู้น ยอด สุดยอด
เพราะ
ว่ามันจะเป็นซุป
อืม กุ้งเนี่ย กุ้งไซส์ ไซส์กลางบ่พี่น้องครับ บ่ทันได้จวดปานใดเดะนี่นะครับ ย่างแบบเกรียมแบบไหม้นะครับ
อ๋ออันนี้เป็นจังไดปากห่อแซ่บ
เอาลองชิมเบิ่งก่อนนะครับ คำแรกเดะนี่ คำแรกว่าซั้นว่า กินไปหลายโตแล้วแต่ว่าก็
ยังไม่ทันได้ตักหลาด
ตากล้องก็สิ
แต่ก็กรอบอยู่
นี่เอาทั้งที่เนื้อมันเขาสไลด์ขึ้นมาเป็นฟูบ่หรอกข้างล่างนี่จะโตนเลย
อ๋อ คำแรกคำแรก
แกะออก น้ำจิ้ม
เออ เขาปาดสไลด์ออกมาทอดออกมัน
จิ้มเราแบบ ฉ่ำๆ กุ้งสดๆ
ครบแล้ว
ไปครับ
มาวิน
อืม
มานอนนั่งเหงา
เป็นไง
อิ่มยังลูก
สุดยอด สด
กินอีกแล้วก่อน
หวานหวานเนาะ
หวานครับ
เก็บเบิด
หวานจิ้ม เออ หวานกุ้งครับผม อา อืม
นั่งลง
อุ๊ย มันกุ้งก็มีเดะนี่
เอา โอเคโอเคกิน
มามามา
อืมมันกุ้ง
ข้าวก่อน
แก้วมาเอาปู
มันกุ้ง
ให้ปู่ดอกทำให้
ให้มา
ครับ ครับ
อืม
อื้อฮือ
แบบบ่บ่แกะเลยบ่
มันยังกรอบ กรอบแบบกรอบ ๆ คือได้กลิ่นไหม้พร้อม
เอา
แบบว่า <laughs> แต่แซ่บครับพี่น้องครับแซ่บ
หาดู เอาเอาเบียร์ยินใส่
ๆ ๆ บรรยากาศดีนะครับ
เอา
บรรยากาศก็ดีเดะอยู่นี่เนาะ ร่มรื่นท่ามกลางทุ่งนานะครับ แล้วก็มีสระน้ำอยู่ตาราง สระน้ำบ่ลึกดอก สระน้ำเลี้ยงปลานิลกับปลาทับทิมนะครับ
ปูดอกกระลง
เสร็จแล้วขวดน้ำ
อืม
แก้วไม่แก้ว
นี่ปลา ปลานิล ปลาทับทิมว่าหั้นนี่ อยู่เห็นอยู่ในน้ำที่ผมถ่ายนี่ นี่เพิ่นเอาขึ้นมาแล้ว ตัวใหญ่
น้ำจิ้ม
ไซส์จัมโบ้
ก็ยังแบบสำเร็จนะ
เดี๋ยวมาวิกินเบียร์ได้ยังไงวะ
เที่ยวไหมวะ อืม
จ้า
ว่า
เฮ้ย
จ้า
อารมณ์ดี
เฮ้ย
แม่น ว่าหนาวมันบ่ทันหนาวเด้ฝนตกครึมๆอยู่เว้ยเออน้ำท่วมเป๊ะๆอยู่มันว่า
คิดว่า
อ่า
มันต้องคิดอยู่แล้วล่ะ กินอันนี้มัน
ครับ
กินมือมัน อืมอีกแล้ว อีกแล้ว เวิร์ดคักๆขนมน้อง
เอานี่หัวมันกุ้งครับ
กินแล้วเนาะมันหืมก่อนหน่อย
วันนี้ผมเหมานะครับผู้ชมครับ
ก่อนนี้
ขั้นเขียวอีก
คำนี้คำนี้ขอคุยกับตำบักหุ่งครับพี่น้องครับขออนุญาตนะครับ
ต่างที่บัวล่ะเห็นมาต่างบัว
อืมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปกินให้พี่น้องเบิ่ง ตำบักหุ่ง
ตอนเลยก็
อืม
เห็นมันเดือดมูลมาก
อืม ไอ้พักยังตากล้องเนี่ย
ผักกันจ่อง
อืม
ผักกันจ่อง
อืม อืมน้ำดำนี่มันใหม่เนี่ย โอ้
ต้องนะ
อืม แค่ท้องมันได้กุ้งครับ มากินกุ้งแล้วครับมัน อืม
ไปแหละ
อืม ครับ
Oh my god. เอา
อ่า
เหลือกี่ตัว
มีสามตัวครับ
เหลือสามตัวสุดท้าย
อืม ครับ
อืม
ผมมากินกุ้งคือผมเนี่ย สุดยอดครับ มันมันนี่
มันกุ้ง
มันกุ้ง อืม
ฟัง
ถ้าคุณหมองน้ำแล้วครับ มีบรรยากาศเห็นนอนผมได้บรรยากาศร่มรื่นอยู่นี่ใครอยากพักผ่อนเด้อพี่น้องครับผม
ทางพุ่นกินแล้วก็นอน
อากาศดีดี โอ้ ใหญ่ๆครับ นมคำเดียวเบิดบ่ กินกุ้ง ชอบกินกุ้งว่ะ ตากล้องคำนี้เด้อสุดยอดเลยเด้อ นะครับทางตรงเป็นอ้อมครับผม อืม
เอาใหม่นะ
มันจอง อืม กินกับน้ำตำบักหุ่งมันนัวดีเลยเข้ากันได้นะ ผักอิหยังก็คือนี่แม่
กาด
หอยประกาศ
ผักกาดห่อ
โอ้มันสุดยอด นัวดีนะ ไปครับ อืม นัวก็อย่าลืมนะพี่น้องนะครับผู้ใดแวะมาแถวนี้นะครับเพิ่นให้ผมพิเศษด้วยนี่มารีวิวเพิ่นเนี่ย <laughs> นะครับอำเภออาจสามารถเนี่ยล่ะจังหวัดร้อยเอ็ดครับครับนี่ล่ะตรงนี้ ติดถนนนะเลี้ยวสะพานเลี้ยวขวาเข้ามาโลดรถจอดเต็มอยู่หลายๆมารีวิวให้แล้วเพิ่นสิลดส่วนลดให้ผมเนี่ย สิบบาท <laughs> บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ย่างกลับแล้ว ถึงเวลาได้เดินทางกลับแล้วผู้ชมครับว้าววันนี้อิ่มมากเลย นะครับผม อิ่มอิ่มวันนี้ครับ ไป ไปบ่อกุ้งใส่บ่อกุ้งอยู่พุ่นบ่วะ นะครับ หลากหลาย ไปครับผมเดินทางกลับบ้านนี่เลย คุณแม่ผมนะครับ ไปครับผมสำหรับผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้นขอตัวลาไปก่อนผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่กับผมต้นกกิจที่ต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบายนะครับ แซ่บอิ่มคุ้มแน่นอนไปครับ สุดยอด คุณ ไป อ่านอันนี้มีไอติมมาเสิร์ฟพร้อมบัดทีนี้ กินกุ้งแล้วก็มีไอติมมาเสิร์ฟนำไอติมกะทิสดนะครับผู้ชมนะครับ
เพิ่นว่าคือหมอลำแต่ว่าซั่นก็หมอลำคักๆอะนะ
แม่น แม่นครับ แม่นหมอลำหมอลำน้อยของหมอลำน้อยนะครับแม่นครับ บรรยากาศด้านในครับคนก็หลายอยู่มื้อธรรมดาเนาะแต่ว่ามื้อหยุดนี่สิหลายกว่านี้อยู่นะครับสำหรับอ่าสวนอาหารนะครับ กุ้งอีสานนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดผู้ชมเอ่อผู้ชมครับ กระชังกุ้งเพิ่นพู้น กระชังกุ้งสิเลี้ยงบ่พี่ ของเลี้ยงกระชังกุ้ง นี่นี่กระชังกุ้ง ตรงนี้เป็นบ่อปลานิลปลาทับทิมนะครับผู้ชมคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้ว หม้องจอดรถก็ ดีแต่ไหน มีหลังคาให้พร้อมครับหม้องนี้ครับสำหรับแพหม้องนี้วนเด้อ ก็บ่เดินแพแล้วพี่น้อง หม้องจอดรถก็เรียงกันดีแต่ไหนพี่น้องเบิ่งเดียวครับ ไปครับเดินทางครับ เจอกันคลิปต่อไป